จากประสบการณ์ของอาจารย์เนี่ยที่ทำแท้งไปแล้วนะครับการทำมาหากินเกี่ยวไหม เกี่ยวดิปีที่ห้าคุณจะมีปัญหากับชีวิตในเรื่องของการงานความรักเด็กมันแกล้งนะเฮ้ย จะทำพิธีนี้ที่วัดตาช้างนะครับอยู่บนถนนสายสุพรรณบุรีอันนี้อาจารย์มีประสบการณ์โดยตรงนะครับด้วยความที่อาจารย์รู้เท่าไม่ถึงการก็เคยมีมาแล้วนะครับเป็นปางชนะมารนะครับ เฮ้ยถ้าถามว่าวิญญาณกรรมทำแท้งมีจริงไหมมีจริงนะ อันนี้เราไม่ต้องไปดูจากไหนเลยพระไตรปิฎกมันก็บอกอยู่แล้วว่ามนุษย์เราเนี่ยเกิดขึ้นได้ด้วยอะไรมันประกอบไปด้วยธาตุสี่ขันธ์ห้านะมีธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม และวิญญาณธาตุเขาเรียกว่าธาตุสี่คือธาตุทั้งสี่ จุติวิญญาณหนึ่งนี่เขาเรียกว่ามันถึงจะเป็นชีวิตเป็นสังขารของเราแล้วมาถามว่าเฮ้ยแล้วถ้าไปทำแท้งเนี่ย เด็กไม่ได้เกิดวิญญาณมีจริงไหมก็วิญญาณมันจุติแล้วไง วิญญาณมันจุติแล้วมันเกิดขึ้นแล้วมันอยู่บนโลกใบนี้แล้วมันอยู่ภูมินี้ภพนี้แหละ แต่ว่ามันไม่มีสังขารอยู่ไงมันก็เลยเป็นวิญญาณล่องลอย อันนี้ไม่ต้องถามมากเลยมันมีอยู่แน่นอน แล้ว มันจะไปทำอะไรไหมมันไม่มีที่อยู่อาศัยมันจะไปทำอะไรกับกับคนเป็นแม่ไหมเป็นพ่อไหม ทำดิ ก็มึงทำบาปบาปเนี่ยจริงๆพระไตรปิฎกเขาบัญญัติไว้แล้วคือความทุกข์บุญคือความสุข มึงทำไม่ให้เขาเกิดมีทั้งอาฆาตและไม่อาฆาตแต่ส่วนใหญ่เอาเป็นว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วกันอาฆาตทั้งหมดอะดังนั้นวิญญาณเนี่ยมันไม่ได้ไปไหนเลยส่งผลกระทบอะไรอะ จากประสบการณ์ของอาจารย์เนี่ย ที่สัมผัสได้และเจอมาเป็นสิบสิบปีเนี่ยนะ คนที่ทำแท้งนะ มักจะมีปัญหานอกจากสุขภาพร่างกายไม่ว่าจะเป็นตกขาวไม่ว่าจะเป็นปวดท้องมดลูกมดลูกลอยวันโกนวันพระนี่ชอบปวดท้องมากหาสาเหตุไม่เจอกินยาก็แล้วอะไรก็แล้วยิ่งช่วงเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองปวดท้องไร้สาเหตุเหตุผลไม่มีพอไปหาหมอหมอบอกไม่เป็นอะไรกลับบ้านได้แล้วเราก็หาย เนี่ยแหละลักษณะอย่างนี้เขาเรียกว่าแกล้งเรา มันยังมีเรื่องอื่นอีกเช่นการทำมาหากินเกี่ยวไหมเกี่ยวดิ แต่มันเล็กน้อย เกี่ยวแต่มันเล็กน้อยถ้าช่วงไหนที่เด็กมันมีอายุสามขวบห้าขวบเจ็ดขวบ สิบสองขวบสิบเจ็ดขวบ ให้เรานับตอนไหนให้เรานับตอนเราท้องจุตินั่นแหละแล้วเราก็ทำแท้งออกไปนั่นแหละดังนั้นพอคุณทำแท้งไปได้ปีที่สามปีที่ห้าคุณจะมีปัญหากับชีวิตในเรื่องของการงานความรัก เช่นเวลาจะมีแฟนใหม่ เด็กมันแกล้งนะเฮ้ย เด็กมันแกล้ง ให้หูแว่วมั่งแหละ ให้แฟนใหม่กับเราทะเลาะกันมั่งแหละก็เพราะมันหวงเราไง อันนี้เราก็ต้องเข้าใจเพราะเราเป็นคนสร้างกรรมไม่ให้เด็กมันเกิด ถ้าเราเป็นคนพุทธถ้ามึงเป็นคนพุทธมึงตอบตัวเองไปเลยมึงเชื่อไหมโลกวิญญาณมึงเชื่อถ้ามึงเชื่อมึงก็จงจำว่าเด็กมันมีอยู่จริง แล้วเด็กมันต้องอยู่กี่ปี ตรงนี้ตอบไม่ได้ และไม่มีมนุษย์คนไหนตอบได้ มันเป็นอายุไขของความเป็นมนุษย์ ที่ก่อนเรามาเกิดเนี่ยเขาจะกำหนดมาแล้วว่าเราจะต้องมีอายุไขบนโลกมนุษย์นี้กี่ปี เช่นนายกมึงลงไปเกิดนะมึงจะมีอายุไขหกสิบปี แต่คนเป็นแม่มึงไปทำแท้งเขาเนี่ยเขาก็ต้องอยู่ในโลกของวิญญาณเป็นไอเด็กกระเปียกเป็นกุมารนี่แหละเป็นเด็กตัวกระเปียกเนี่ยถึงหกสิบปีเลยทีเดียว แล้ววิญญาณแกล้งนี้มันไม่บาปเหรอ บาปสิ แล้วมันทำทำไมมึงรู้ไหมว่าบางอย่างมันผิดมึงก็รู้มึงยังทำเลย แล้ววิญญาณอ่ะมันจะไปรู้เรื่องอะไรมันเพิ่งเกิดมาบนโลกจุติบนโลกมนุษย์ใบนี้อ่ะมันมันอาฆาตอยู่มันโมโหอยู่มันก็ต้องทำไหม ไม่จริงเสมอไปไม่จริงร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ที่ว่าไม่จริงเพราะอะไร การทำแท้งเนี่ยมันเป็นข้อหนึ่งครับก็คือปาณาติปาตานะครับการทำบาปด้วยปาณาติปาตาจะส่งผลกับเราในเรื่องของเราจะอายุสั้นลงสองสุขภาพร่างกายที่เราจะเป็นไปข้อนี้ไม่เกี่ยวอาจารย์บอกไว้เลยนะครับแต่มีผลกระทบครับ มีผลกระทบตอนไหนถ้าคุณทำแท้งไปได้แล้วในปีที่เจ็ด ถ้าเด็กมีอายุเจ็ดขวบนะครับ ปีนั้นแหละครับที่มันจะมีผลกระทบกับคุณกับชีวิตคุณด้านการเงินนั่นหมายความว่าถ้าคุณทำแท้งเมื่อเจ็ดปีที่แล้วปีนี้ครับคุณโดนครับอันนี้อาจารย์มีประสบการณ์โดยตรงนะครับด้วยความที่อาจารย์รู้เท่าไม่ถึงการก็เคยมีมาแล้วนะครับ คนที่ทำกินไม่ขึ้นนะครับมันแค่ข้อเดียวครับคือข้อกตัญญูกตเวทิตาครับ อันนี้ทำกินไม่ขึ้นแน่นอนนะครับไม่เกี่ยวกับทำแท้งนะครับคนที่ทำแท้งมีอุปสรรคเรื่องการเงินจะนานไหมนะครับ ไม่นานครับถ้าเราไม่ทำอะไรเลยนะถ้าไม่แก้กรรมไม่ทำบุญไปให้เด็กไม่อะไรเลยกูปล่อยมันไปตามยถากรรมของกูกับชีวิตของกูเนี่ยก็จะมีผลกระทบอย่างน้อยๆนะครับหนึ่งปีกับสี่เดือนครับ โดยประมาณนะครับถามว่าหนึ่งปีกับสี่เดือนเอามาจากไหนนะครับก็คือเด็กที่อายุเจ็ดขวบไปถึงประมาณแปดขวบเศษเนี่ย นะครับมันจะมีผลแล้วต่อไปจากนั้นเนี่ยดวงเราอาจจะปรับแล้วบุญกุศลที่เราทำมากรรมดีที่เราทำมาแล้วมันเลยมาตัดรอนครับตัดรอนเอากรรมไม่ดีออกไปนะครับแต่ถ้าเรารู้แล้ว เรารู้แล้วว่าเฮ้ยถ้าเราทำบุญให้เด็กเนี่ยมันดีเว้ย แค่คุณคิดนะครับสายใยความเป็นแม่เป็นลูกเนี่ยตอนที่คุณดูคลิปนี้อยู่หรือคุณนั่งฟังอยู่เนี่ย เผลอๆวิญญาณเด็กน่ะอยู่ข้างๆคุณละเขารอให้คุณทำบุญให้แต่ถ้าคุณไม่ทำเด็กจะไปฆ่าคุณตายเหรอไม่ตายหรอกครับ เด็กไม่ฆ่าคุณตายหรอกครับแต่โกรธไหมโกรธครับมันก็จะแกล้งเราไปในเรื่องเรื่องอื่นได้เรื่องไหนที่มันแกล้งได้บารมีในข้อไหนที่เราไม่เพียงพอมันก็แกล้งข้อนั้นแหละครับ อาจารย์มีคำกล่าว มีคำกล่าวเป็นท่อนๆเลยว่าเราจะพูดขมายังไงกับเด็ก ขอโทษยังไงกับเด็ก ไม่ให้ติดกรรมกัน แล้วต้องยกมือไหว้ไหม ไม่ต้อง ที่เรายกมือไหว้เนี่ยเราไหว้หลับตา ทำไมอาจารย์ต้องบอกหลับตา เพราะเราให้เอาพระพุทธเป็นที่ตั้งไง หลับตาให้นึกถึงองค์พระพุทธเจ้านี่ตั้งอยู่ข้างหน้าเรา ส่วนเด็กนี่มันรอรับฟังผลบุญที่เราจะขอโทษมันอย่างเดียว ไม่ใช่ไปยกมือไหว้ขอโทษเด็กแล้วลืมตาอย่างนี้ก็ไม่ได้ เดี๋ยวลูกมันบาปนะ เหมือนที่อาจารย์สอนว่าเวลาเอาขนมให้ลูกกิน เอาขนมให้กุมารกินเนี่ย เราอย่ายกมือไหว้นะ ถ้าเรายกมือไหว้ เด็กมันก็เป็นโทษ แล้วทำยังไง มันถึงจะลดลาวาศอกกับเราได้ มันมีพิธีกรรมนะครับ กรรมแปลว่าการกระทำ การกระทำที่เป็นพิธีรีตองขึ้นมา แต่เอากันแบบง่ายๆ ผ่านพิธีกรรมก็คือต้องมีพระพุทธรูป มีพระพุทธรูปตั้งอยู่ข้างหน้า องค์ใหญ่องค์เล็กก็แล้วแต่ ต้องมีพระพุทธรูปตั้งอยู่ แล้วเราก็ให้พระพุทธเจ้าเป็นผู้ส่งบุญโดยผ่านตัวแทนพระสงฆ์ พิธีกรรมนี้เราจะรู้ได้ไงว่าเด็กรับ เคยไหม ตัวเราเองเนี่ยเคยโดนเขา อาฆาตมาเตะตูดมา หรือว่าเราโดนเขาตีหัวมาเนี่ย แล้วเขาเอาผู้ใหญ่มาขอโทษเราแล้ว แล้วเรามีสิทธิ์ไม่ให้อภัยได้ไหม ได้นะ ใจเรามันไม่ให้อภัยอ่ะ เช่นกันนะครับ ถ้าเราทำแท้งเราฆ่าเขาไป เราฆ่าเด็กคนนี้ไป เด็กมันบอกกูไม่เอาบุญมึงก็ได้ แต่เด็กมันกลัวใครอ่ะ ในโลกของวิญญาณ ถ้าเราชาวพุทธเราก็จะรู้ว่าในโลกของวิญญาณเนี่ยเขาฟังพระพุทธเจ้า ฟังพระสงฆ์ ฟังพระธรรมพระวินัยนะครับ ดังนั้นพิธีเนี่ยก็ควรจะทำกับพระพุทธรูป หรือว่าทำกับ วัดวาอารามโดยมีพระสงฆ์เป็นผู้รับนะครับ รับผ่านไปสู่โลกวิญญาณนั้นๆ วิธีแก้ไขเนี่ย ถ้าเป็นตามสูตรของอาจารย์เองนะครับ ก็จะเป็นการชักออกมา เพื่อเขาจะได้มีที่อยู่ นะครับ อันนี้คือที่ผ่านมาประสบการณ์เป็นสิบ สิบปีที่ผ่านมาของอาจารย์อาจารย์ใช้วิธีนี้หมด ซึ่งลูกศิษย์ลูกหาทั่วไปจะรู้กันดีนะครับ ว่าอาจารย์จะใช้วิธีการชักกรรมออกมา แต่ คราวนี้พอวิญญาณมันเยอะเข้าเยอะเข้าเยอะเข้าถามว่าแล้วพวกคุณไม่เอาไปเลี้ยงกันไม่เอาไปดูแลกันเนี่ย วิญญาณมันก็ต้องล่องลอยอยู่กับอาจารย์ อาจารย์ก็เลี้ยงได้บ้างเลี้ยงไม่ได้บ้าง ดังนั้นวิธีการดีที่สุดเด็กพวกนี้ต้องการบุญนะครับ เด็กเหล่านี้ต้องการบุญ ดังนั้นควรส่งมอบให้กับพระสงฆ์ นะ ก็ทำพิธี มีพระสงฆ์มารับ นะครับ อาจารย์กล่าวขอขมากรรมให้อะไรให้ อย่างนี้เป็นต้น เรียกว่าถึงจะถูกวิธี จำไว้อย่างนะครับ พิธีกรรมนี้ไม่ได้เป็นการส่งวิญญาณไปเกิดนะครับ ไม่ได้มีใครที่จะสามารถส่งวิญญาณไปเกิดได้ เพราะเขาโดนกำหนดมาแล้ว แต่ให้เขาอยู่ร่วมกันกับเรา โดย ที่เราไม่จำเป็นจะต้องโดนเขากลั่นแกล้ง อยู่ร่วมกันกับเราให้เขาหนุนเราให้เขาให้อภัยเรา แล้วก็อยู่กับเราไปได้เรื่อยๆไม่โกรธไม่เคืองเราไม่กลั่นไม่แกล้งเราเนี่ยสำคัญที่สุดนะครับเราเป็นบิดามารดาของเด็ก เป็นพ่อแม่ของเด็กเหล่านั้น เราก็ควรจะส่งบุญเหล่านี้ไปให้เขานะครับอันนี้อาจารย์ฝากไว้นิดนึงนะครับด้วยสิ่งที่อาจารย์สัมผัสได้และรับรู้มานะครับในด้านที่คนทำแท้งกันมามากมายในยุคปัจจุบันนะครับอาจารย์เลยมีความปรารถนาดีตั้งใจดีนะครับ ที่อยากจะ ทำพิธีกรรม ส่งบุญให้กับเด็กที่ไม่ได้ไปไปเกิดนะครับที่ไม่ได้มาเกิด เป็นมนุษย์แบบเราๆเนี่ยนะครับ ก็อยากจะทำพิธีทุกๆวันโกนนะครับ วันโกน หนึ่งเดือนทำหนึ่งครั้งนะครับ ทำเดือนละแค่หนเดียวเท่านั้นนะครับ จะทำพิธีนี้ที่วัดตาช้างนะครับอยู่บนถนนสายสุพรรณบุรีนะครับมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่เป็นปางชนะมารนะครับมีทั้งสมเด็จพระพุทธจารย์โตและหลวงปู่ทวดตั้งอยู่ด้านข้างสวยงามนะครับจะทำพิธีที่วัดนี้นะครับโดยได้ พระเดชพระคุณอาจารย์หล่อนะครับเจ้าอาวาสนะครับได้ให้ใช้สถานที่แล้วก็ได้จัดพระนะครับมารับผ้าบังสุกุล คราวนี้ผ้าบังสุกุลทำไมต้องทำพิธีนี้ผ่านแล้วมีผ้าบังสุกุลด้วยนะครับผ้าบังสุกุลนะครับเป็นการชักวิญญาณเพราะตอนที่เราไปทำแท้งเนี่ยนะครับ แน่นอนครับคุณไม่ได้ชักผ้าบังสุกุลหรอกครับเด็กมันตายนะครับก็สำหรับท่านที่สนใจนะครับอยากจะเปลี่ยนจากการทำบุญลงศพนะครับ มาเป็นทำบุญด้านนี้บ้างเป็นการส่งบุญให้กับเด็กที่ทำแท้งไปแล้วนะครับ ตัวท่านจะมาเองก็ได้นะครับหรือไม่มาเองก็ได้ติดต่อสอบถามนะครับได้ที่ หน้าจอ ด้านล่างนะครับรายได้นะครับจากการทำบุญเนี่ยที่ท่านได้ทำบุญมาเราก็จะเอามาบูรณะต่อเติม ให้กับทางวัดตาช้างนะครับ เจ้าของสถานที่และครูบาอาจารย์ที่ได้ร่วมทำพิธีส่งบุญให้กับเด็ก นะครับในทุกๆเดือน นะครับตรงนี้ก็สามารถติดตามได้นะครับมาด้วยตัวเองก็ได้หรือว่า จะเป็นการร่วมบุญมาส่งรายชื่อมาเราก็จะทำพิธีให้นะครับการทำพิธีในสิ่งที่อาจารย์นำเสนอเนี่ยนะครับไม่ใช่เป็นการทำพิธีรวมนะครับจะเป็นการทำพิธีเดี่ยว เช่นนายกนายขอนายคอที่ส่งที่ส่งรายชื่อมาหรือว่าท่านที่ได้มานะครับก็จะเข้าไปส่งให้กับพระและพระได้สวดเดี่ยวๆเลยครับระหว่างเรากับพระหรือว่าสวดส่งถึงวิญญาณเด็กนั้นโดยตรงได้เลยไม่ใช่เป็นการที่รวมมากองเอาไว้แล้วก็เรียกวิญญาณมารับแล้วพระสวดอย่างเดียวกองเดียวชุดเดียวจบไม่ใช่นะครับอันนี้เป็นการส่งให้กับเด็กแต่ละวิญญาณเลยนะครับ